นะถ่วงยางครับถ่วงยาง
เอา
วัยรุ่นทุนน้อย ไม่มีเครื่องถ่วงก็ใช้สูตรนี้ก็ได้นี่
ถ่วงยางแบบไม่ต้องใช้เครื่อง
ตามแรงโน้มถ่วงโลกถ้าจุดไหนมันหนักก็ต้องลงล่าง
อันนี้เรา mark ไว้แล้วนี่ จุดนี้นี่
เออ
มันต้อง
พยายาม จุดเนี้ยมันเมื่อกี้หาได้ว่าตรงเนี้ยมันหนัก
ใช่
แต่วิธีนี้จะลำบากหน่อยเพราะมันไม่ได้คำนวณมาให้ว่าต้องถ่วงกี่กรัม
ใช่
ถ่วงเสร็จไปแล้วล้อหนึ่ง มาดูกัน
ฟึบ
นี่ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะที่ mark เมื่อกี้มันหนักเห็นมันหนักมันพยายามที่จะลงจุดที่ต่ำที่สุดอะ
ฟึบ
นะมันจะลงจุดเดิมจุดนี้มันหนัก
อ่า ใช่
เราก็ต้องถ่วง
ตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามให้มัน balance
มัน balance
เดี๋ยวมารอดูตอนถ่วงเสร็จกัน
ไป อ่ะ
มาหลังจากที่เราแปะตะกั่วไปแล้วนะนี่ นี่คือเราถ่วงไปแล้ว ถ่วงไป
ถ่วง ฝั่งนี้
สิบห้าฝั่งนี้สิบห้า
สิบห้าฝั่งนี้สิบห้า
จริงมันถ่วงสามสิบกรัมแต่ว่าเราให้มัน balance สองฝั่งให้มันจะได้เท่ากันเลยถ้าถ่วงยาวแบบนี้มันจะไม่
ใช่
balance ตอนที่เราหาคือจุดนี้มันหนัก เพราะถ้าน้ำหนักมันสมดุลกันมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ มันก็ต้องไม่ตีกลับ อันนี้อันนี้คือจุดหนักอยู่เนี่ย ถ้า มันหนักมันก็ต้องดิ่งลง
ใช่ เหมือนต้นคลิป
อันนี้ อันนี้อยู่นี่เห็นไหม
ที่ว่ามันดิ่งลง
ปึ๊บมันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องหยุดมันต้องอยู่ได้ทุกที่นี่เห็นไหม มาอยู่มุมนี้ ถ้ามันหนักยังไงมันก็ต้องกลิ้งลง แล้วเราจะมาหมุนดูว่ามันจะลงจุดเดิมไหม ถ้ามันได้อะคือจุดที่หนักสุดอะมันต้องลงไหนก็ได้คือมัน balance เท่ากัน น้ำหนักมันเท่ากันแล้วมันต้องอยู่ตรงไหนก็ได้
อืม
มันจะไม่ตีกลับ นี่ไงนะ
นี่
หยุด คือน้ำหนักสมดุล
ใช่ สูตรนี้
เรียบร้อย
สูตรนี้บอกไว้ก่อน มันอาจไม่
มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเครื่อง แต่ว่า
ก็ดีกว่าไม่ใส่
ใช่ ดีกว่าไม่ถ่วง ดีกว่าไม่ใส่เลย
แต่ก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ
ขึ้นอยู่กับคนที่จะมาไล่หาตะกั่วเอาอะ
ใช่ เออ อ่ะ โอเค
ใช้ได้ผลดีกว่าไปซื้อเครื่องราคา สามสี่แสน คือฉุกเฉินเราไม่ได้ทำเป็น ธุรกิจ
เอาไปลองใช้กันดู
ใช้ได้ไปลองใช้กันดูเผื่อใคร
อืม
งบน้อยให้ร้านเขางัดยางเปลี่ยนให้ก็ เส้นละห้าสิบหกสิบบาทแล้วก็มานั่งถ่วงเอาเองได้วิธีนี้ใช้ได้
ทำแล้วรถล้มก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์กันเด้อ
ไอ้นั่นขึ้นอยู่กับคนขับแล้ว โอเค
<laughs> โอเค